ว้าว สวยมาก
สิ่งที่กลัวตอนนี้คือการที่เป็นคนแรกที่ต้องทำอ่ะมันอาจจะถูกก๊อปปี้บางอย่างทีมหนึ่งเสียเปรียบมากๆค่ะ
โอ๊ยเราเป็นทีมแรกเดี๋ยวก็ก๊อปเราเห็นปุ๊บคิดในใจไม่ก๊อปหรอกจ้ะไม่ต้องห่วง
เจสซี่ทำไมไม่เงยหน้า มองแต่เราต้องเงยเหมือนแบบโดนกระชากเวลาคนโดนกระชากมันต้องแบบอย่างเงี้ย
โหพี่บีโคตรลงทุนเลยอะเขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมอะ ดีใจอะ
ก็คือพยายามเน้นไปในเรื่องจัดท่าก่อน พอไปเข้าฉากปุ๊บเนี่ยเข้าเซตก็จะได้ท่าที่เป๊ะตามที่เราต้องการเลย
พอฝนมานี่คือแบบมาเลยจ้า คือแบบพร้อมรับฝนมากมันแบบร้อนมากร้อนจริงๆ นี่คือแบบบททดสอบว่าใครจะอยู่ได้ใครจะ strong ที่สุดใครจะอะไรที่สุดมันก็ต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
5 4 3 2 action
มันดูไม่ balance กัน
โจเซฟโดดไม่สวย โดดไม่แมนเป็นบัลเล่ต์
อย่างสาวๆทุกคนดูดีนะแต่โจเซฟแค่กระโดดขึ้น แล้วกระโดดลงมันไม่เหมือนแบบเป็นการต่อสู้
คือคนที่ขโมยซีนวันนี้จริงๆคือเทียแล้วชุดก็เด่นมากแล้วก็ body figure ของเขาคือดี
เรามีตัวช่วยก็คือตรงที่ว่าเรามีอติล่าได้เปรียบตรงที่ว่าเขาได้เคยเรียนศิลปะการต่อสู้มาบ้างก็คิดว่าผู้หญิง4ลุมผู้ชาย1น่าจะออกมาสวย
3 2 1 attack ลองปั้งออกถอย แขกเข้า one two three
action เยอะดีอ่ะ
ออก ลง
พี่พิมพ์ครับมันได้แค่ท่าเดียวนะพี่
เอาท่าสุดท้ายก็แล้วกันเอาท่าเสียบ
ตกใจเหมือนกันว่าอ้าว แล้วที่เด็กๆทั้งหมดเนี่ยซ้อมกันมาท่าเธอแต่ละอย่าง positioning ที่เราวางไว้เนี่ยก็ไม่ได้ก็ต้องมาตัดหลายๆท่าที่เรามีก่อนหน้านั้นเป็นท่าจบท่าสุดท้าย
ที่ซ้อมมาแล้วคืออะไรอ่ะซ้อมแบบซ้อมเยอะมาก
5 4 3 2 action เสียบเร็ว สุดยอด
ทรายทำถูกใจแม่ทรายมีสะบัดกระโปรง
เอาท่าจบ
ปริมสวยนะแขนอะวงแขนขึ้นไปอะสวย
ปริมก็สวยมากแล้วปริมเป็นคนเดียวที่ cut และยังง้างแขนต่อคุณเต้นอาจจะยังไม่ได้สั่ง cut แต่ฝนยังไม่หยุดชีก็เล่นต่อโดยที่ไม่มีใครบอก โพสว่าดี
รู้สึกตัวเองซาดิสนะฆ่าคนแล้วปุ๊บยังมาโพสแบบ สวย
เทคสุดท้ายแล้วนะคะขอเสียงขอพลัง ขออารมณ์ We are fighters เต็มเสียงเลยนะ
มันเหมือนแบบมีพลังบางอย่างอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหูพอฝนมามันได้อารมณ์นั้นมาก
5 4 3 2 action ไป ออกเร็ว
โอ้ยโดนบัง
ฝนหยุดครับ
ริมโดนบัง
อาจจะดีกว่าของพี่บีก็ได้
มาเลยค่ะเด็ก
ดูสดใส
ใจเย็นๆนะ ฟังพี่คริสดีๆนะ ตั้งใจฟังพี่คริสดีๆนะ น้ำหวานนอนลงจ้ะ นอนลงก่อนนะ
ถามว่าร้อนไหม ร้อนมาก
ตรงนี้คนนี้นะจีน่าทำแบบนี้นะหงอย่างนี้นะดารันอย่างนี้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 แล้วทุกคนก็ฟังพี่คริสเราก็ทำตามเพราะพี่คริสอยากได้แบบปับปับปับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมมติ 5 4 3 2 1 จีน่า ควง ควงใหญ่เล่นใหญ่
แล้วก็นิกกี้แบบพี่เห็นว่าแบบ ตอนที่แบบพี่คริสพูดบอกคนอื่น
เติร์ดที่เล่นเยอะเหมือนกัน
Action go one two up
Wait one two action one two one
You're doing it right third.
น้องมึนอะไร มันไม่ควรจะมึนแล้ว
เครียดเลยอ่ะ
เครียดแทนอ่ะคริสจะเอาเด็กๆไม่อยู่ละ
Action ไม่ใช่เติร์ดพี่ไม่ได้ให้มองกล้อง พี่ให้
ไปทางนี้จะหันมาทางกล้อง
เติร์ดฟังพี่ ฟังพี่
คนเดียวที่เล่นมากไปหน่อย คือเติร์ดคือพูดแทรกขึ้นมากลางประโยคเลยคริสก็รู้สึกว่า มองพี่คริสถึงพูดใส่ไมค์ตลอดว่า น้องๆฟังพี่ดีๆนะคะ เด็กๆฟังพี่ดีๆนะคะ
Action one two jump
สวยมาก สวยมาก สวยมาก
สำหรับบีบีคิดว่าสวยก็จริงแต่เด็กมันไม่ได้เด่นอะอย่างจีน่าวันนี้บีก็ว่าจีน่ายัง drop เลย
ของบีอ่ะคนไหนเด่นดีกว่า มีสักคนไหมที่เด่น
นิกกี้อยู่ชวนเพื่อนเล่น
ครับ
โอ้ย น้องอายุเท่าไหร่อะ มันไม่ควรจะงองแงงแล้วอะ คือแค่เนี้ยคุณยัง ไม่รู้อีกหรอว่าเขาทำรายการนี้เพื่ออะไร
เรามีความสุขในการทำแคมเปญนี้มากแล้วเราทำเต็มที่ แล้วเราก็ไม่แคร์ว่าใครจะรู้สึกยังไง
เขาทำเพื่อพวกคุณนะ คุณควรจะเห็นค่ากับ All Star และคุณควรจะโชว์ ความสามารถของคุณให้เต็มที่เวลาที่คุณได้มีโอกาสทำแคมเปญ
ไอไม่รู้แล้วตามสภาพ
คุณต้องให้เกียรติ mentor คุณต้องเคารพ mentor คุณต้องให้เกียรติรายการ คุณต้องให้เกียรติเพื่อนในทีม
แต่คิดว่าทุกคนที่นี่เกลียดเติร์ดอะ
จริงๆชอบเติร์ดนะ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้มันเป็นกิริยาที่แบบ ถ้าไม่อยากอยู่หรือว่าไม่ชอบอะไรใน The Face All Star ก็ขอถอนตัวออกนะ
อันนี้อาจจะต้องคุยกันนิดหน่อยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคือ performance อะมันดีแล้วมันดีทั้งหมดทั้ง 3 take แต่ว่าคริสตัดสินใจเลือก take ที่มัน เหมือนมันดูแล้วมันต้องโอ้โหที่สุดอะค่ะ
ได้ร่วมงานกับพี่คริสครั้งแรกหนูรู้สึกว่าเขาเต็มที่มากนะพี่ หนูขนลุกจริง ๆ หนูรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้น้อยไปกว่าพี่เกดเลย ต่อให้แม่จริง ๆ เราไม่อยู่อะ พี่คริสเป็นแม่คนที่สองเราเราก็รู้สึกอุ่นใจจริง ๆ นะ